โอ้ my god เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์นี่หว่า โอ้ย
A dog.
อันดะ สีแดง
เย้ dog ของเราทำไมเป็นวงกลมแบบนี้ โอ้ยเดินช้าต้วมเตี้ยมที่สุดเลย
ยังกระเต่าเลยทุกคน
ว้าวไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
โอ้นี่ไดโนเสาร์ ฝูงไดโนเสาร์ มาจาก ป่า
โอ้โหเดินช้าทุกตัวเลย
พันสองร้อยปี โอ้สีสันสวยงามดูแข่ง ดูกันเป็นขบวนเลยนะทุกคนอ่ะ นี่ เป็นฝูงเลยใครจะใครจะ นี่เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันทุกคน แต่ใครจะมาถึงเส้นชัยก่อนอันนี้คือเส้นชัย
โอ้ไดโนเสาร์
อ้าว one two three เอาเลยนี่ใครมาถึงตรงนี้ก่อนเป็นผู้ชนะนะครับมาแล้วทุกคน
โอ้เราแข่งมาเจอกับ
โอ้เย็ด
โอ้ ช้างน้อยนี่แล้ว
มาเลย นี่ใครมาถึงเส้นนี้ก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ ว้ายเฮ้ยเจ้า นี่เจ้าอูฐของเราแซงมาแล้ว โอ้ตัวนี้ไม่ไปไหนเลย
ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไอ้เจ้าช้างก็วิ่งมาก็ เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าอูฐจะชนะแล้ว ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ใครจะชนะ สูสีดูดีกันมากเลยครับโอ้โหเตย ตัวนี้แตะก่อนนะครับตัวนี้แตะก่อนตัวนี้เป็นตัวชนะโอ้นี่คือผู้ชนะของเรา และนี่คือ ผู้ชนะอันดับสอง one two three เฮ้ one one two three four นี่ five โอเคทุกคนตัวนี้คือผู้ชนะนะครับนี่เขามีสองหัวเขาก็เลยชนะ ตัวนี้มีตัว โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ